ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับนัดเมืองโอ่งก็จะพาพี่น้องนะครับมา เยี่ยมชมนะครับ <coughs> การทำ สะพาน นะครับสะพานข้ามสวนนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราได้รื้อสะพานนั้นเก่าไปมันผุครับก็คือปวกมันกินนะครับมันอยู่กลางแจ้งด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้รื้อไปแล้วก็เริ่มทำการ ฝังเสาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาขนาด3นิ้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เป็นเสาขนาด3นิ้วนะครับ เสาขนาด3นิ้วผมซื้อมาความยาวนะครับ2เมตรนะครับ2เมตรแล้วก็เอามาตัดครึ่ง นะครับเอามาตัดครึ่งมันก็จะได้2ต้นนะครับ2ฝั่งนะครับอันนี้ผม ฝังไปได้ครึ่งฝั่งหนึ่งละแต่อีกฝั่งหนึ่งกำลังเดินแนวเชือกเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับแนวเชือกนี้ครับ กำลังเดินแนวเชือกที่จะเตรียมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็รอบนี้ผมก็จะใส่เป็นคานเหล็กเลยนะครับเพื่อนๆจะใส่เป็นคานเหล็กแล้วก็เจาะรูเอานะครับเนี่ยครับเขา มีรูมาให้ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับรู ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะ เจาะรู ใส่น็อตนะครับแล้วก็ใช้เหล็กกล่อง3นิ้วครับเพื่อนๆ ก็คือเป็นเหล็กกล่อง3คูณนิ้ว ครึ่ง นะครับ3คูณนิ้วครึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ3คูณนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับแล้วก็จะใช้เหล็กวิ่งเอานะครับแล้วก็ใช้ไม้ตัวเดิมนะครับเนี่ยครับ ใช้พื้นไม้ตัวเดิมครับเพื่อนๆนี่ครับก็คือสภาพมันแย่แล้ว ก็คือใน เพื่อพี่น้องท่านใดมาเยี่ยมชมที่สวนไงครับแล้วก็ ขึ้นผมกลัวได้รับอันตรายเพราะว่ามันผุ <laughs> ครับมันเริ่มผุแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยสีทองครับเพื่อนๆนี่เราเอาเนี่ยแดงมาให้เขากิน กินดีมากครับเพื่อนๆเนี่ย หอยสีทองครับ อันนี้ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทุกๆครับ แบ่งปันเอาไปทำพันธุ์เอาไปเฮ็ดแนวกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็เอาเฮ็ดแหน่แดงให้กินเนี่ยกินดีครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ไข่ก็มีครับ ไข่เต็มเลยครับ เราเลี้ยงในระบบแบบ เป็นซ่าครับเพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วครับเนี่ยครับ ก็ไข่เยอะครับไข่ค่อนข้างเยอะมากเนี่ยครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับ นี่ตัวใหญ่ ครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมารีวิวกัน ตั้งเสา นะครับเตรียมที่จะ วางคานเหล็กนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาพี่น้องนะครับมาวางคานเหล็กกันต่อนะครับผม แล้วเดี๋ยววิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยว ก็ดูกันไปนะครับ ดูตามกันไปท่านใดจะเอาไปทำแบบอย่างก็ไม่สงวนสิทธิ์นะครับ ครับเพื่อนๆครับหลังจากเรา ฝังหลักหรือว่ากดหลัก เสาปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเจาะเหล็กนะครับ เจาะเหล็กวางคานเพื่อที่จะปู แผ่นพื้นไม้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับก็คือ เสารั้วนะครับเป็นเสารั้วขนาด3 นิ้วนะครับ เขาก็จะมีรูมาให้นะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้เราก็จะซื้อน็อตที่มันเหมาะกับรูนะครับ หรือว่าน็อต2 หุ่น3 หุ่นได้หมดครับเพื่อนๆ แล้วก็ เจาะเข้ากับรูเหล็กนะครับ เจาะร้อยเข้าไปเลยครับให้มันทะลุกับเสานี้นะครับ พอทะลุเสร็จเราก็ร้อย ก็เป็นอันใช้ได้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ ฝังหลักเสร็จแล้วก็ วิ่งคานเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปยิงแผ่นพื้นครับ พาทำกันไปทีละขั้นตอนเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็วันนี้แหละครับ น่าจะ เสร็จหรือไม่เสร็จก็อาจจะไม่เสร็จหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวยิงแผ่นพื้นก่อนครับ ฝนมันก็ครึ้มๆด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับเอาไว้เดินไปนาครับ อันนี้ก็คือจากตัวบ้านเรา นะครับเดี๋ยวก็จะทำข้ามไปนั่นอีก ทำข้ามไป บ่อ อันนี้จะเป็นบ่อห้อยนะครับ บ่อห้อยเชอรี่นะครับทำข้ามไปนะครับ อันนี้เราฝังรากมารอแล้วครับสองต้นนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวทำข้ามบ่อไปอีก แล้วก็ต่อไปผมอาจจะเลี้ยงปลาคาร์ฟแทนครับ ยกบ่อหนึ่งบ่อให้ปลาคาร์ฟไปนะครับปลาสวยงามนะครับ ให้ปลามันวิ่งลอดใต้สะพานนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปยิงแป้นต่อนะครับหรือไปยิงแผ่นพื้นต่อนะครับ เพื่อนๆครับหลังจากเรา วางโครงเหล็กเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ ยิงพื้นนะครับ ยิงแผ่นพื้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้นะครับก็คือเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับว่า หลังจากเรา วางโครงเสร็จเราก็ยิงแผ่นพื้นเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ อันนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้สกรูนะครับยิง ยิงแผ่นพื้นเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับยิงเข้ากับโครงเหล็กนะครับสกรูเป็นสกรูปลายสว่านขนาด2 นิ้วนะครับเพราะว่า อยู่ที่ขนาดของ แผ่นพื้นเรานะครับว่าหนาประมาณไหนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ พอหลังจากเรายิงเสร็จปั๊บ นี่ครับผม เราก็ทำเป็นเหมือนสะพานครับ ข้ามบ่อน้ำไปนะครับผม นี่ครับก็โอเคครับ ในระยะการใช้งาน ยาวๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็คือเป็นสะพานนะครับ เอาไว้เดินไปที่สวนนะครับเพราะว่าบ้านติดสวนครับ บ้านติดสวนเราก็เลยต้องทำเป็นสะพานเดินไปในช่วง เวลาน้ำท่วมหรือว่าน้ำฝนนะครับมันจะเดินข้ามไปที่สวนไม่ได้นะครับ เพราะตรงข้างๆนี้นะครับมันก็จะเป็นบ่อหอยหมดเลยครับเนี่ยครับเพื่อนๆนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ่อปูครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนู้นไกลๆนู้นนะครับก็จะเป็นบ้านนะครับ เป็นสวนติดบ้านครับ อันนี้เราก็เลยต้องทำเป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานข้ามสวนมานะครับ ครับ งบประมาณในการทำนะครับ 3,500 บาท นะครับ งบประมาณในการทำ 3,500 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราใช้แผ่นพื้นเดิมนะครับก็คือเราซื้อแค่เสา3 นิ้วนะครับเพื่อน เสา3 นิ้วกับ ตัวเหล็กนะครับเหล็กเราก็ซื้อแบบถูกๆครับเส้นละ300ครับ ใช้6 เส้นนะครับความยาว ก็18 เมตรถึง20 เมตรนะครับอันนี้เราก็ใช้แผ่นพื้นเดิม แผ่นพื้นก็คือเป็นแผ่นไม้เรานี่แหละครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ก็จะพาพี่น้องมารีวิวให้ดู นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ค่อยมาไล่ยิงซ้ำนะครับเพื่อนๆ โอเคท่านใดนะครับ ก็ สนใจก็ลองเอาไปทำ เป็นสะพานเข้าสวนเลยนะครับด้วยงบประหยัดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เราก็ทำเป็น ออกแนวติดๆหน่อยหนึ่ง ข้างล่างนี้เดี๋ยวผมว่ามีแนวโน้มนะครับไม่ ถ้าไม่เลี้ยงปลาไหล นะครับก็อาจจะเลี้ยงเป็นพวกปลาสวยงามครับ เป็นพวกปลาคาร์ฟนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับว่าจะทำอะไรกันต่อไปนะครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆ